สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาว ซึ่งจะเกิดพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดาวที่จะพูดถึงนั่นก็คือดาวพระศุกร์และดาวพระเกตุค่ะ ทั้งสองดาวนี้จะทำการโคจรยกย้ายพร้อมกันในเวลาที่สมัยได้กล่าวไปนะคะ เรามาเช็คกันเลยว่าเมื่อมีการโคจรพร้อมกันถึงสองดาวแบบนี้ จะส่งอิทธิพลในด้านดีและด้านเสีย ด้านที่ต้องระมัดระวังต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ชาวกุมภ์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมภ์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์และดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ อิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลอย่างไรต่อคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะจริงๆแล้วอิทธิพลมันก็มีทั้งดีและมันมีทั้งข้อที่ต้องระมัดระวังนะในคลิปนี้เนี่ยสมัยได้เอ่อสมัยจะอธิบายไปในเชิงด้านที่ต้องระมัดระวังมากกว่านะคะ เพราะว่าในด้านดีๆหรือว่าอิทธิพลของดวงดาวได้ทำคลิปอธิบายไปไว้แล้วนะ ดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณ ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวสุภะนะ สุภะหมายถึงที่พึ่งเป้าหมาย ทางไกลทางต่างประเทศ สุภะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สุภะหมายถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาทับตัวแบบนี้เนี่ยอิทธิพลด้านดีเนี่ยมันมีมากนะคะ มีมากกว่าด้านที่ไม่ดีอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป้าหมายที่พึ่งทางการงานโอกาสต่างๆที่คุณจะได้รับผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะ ครอบครัวส่งเสริมสนับสนุนมีโชคลาภจากการทำงานนะคะ รวมถึงมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม แล้วการเงินการทองก็จะมีมุมที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ข้อที่คุณจะต้องระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นั่นก็คือ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทับตัวเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากขึ้น มีเสน่ห์ล้นหลามเลยทีเดียว และในช่วงที่เรามีเสน่ห์มากขึ้นแบบนี้แหละ มันทำให้คนหันมาสนใจ พอคนหันมาสนใจเนี่ยก็อาจจะสนใจมากกว่าหนึ่งคนมากกว่าสองคน แล้วมันทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมแล้วมีคนรักหรือคู่รักอยู่แล้วอาจจะมีคนอื่นเข้ามาจีบเข้ามาชอบตัวคุณ หรือเข้ามาจีบเข้ามาชอบแฟนของคุณก็เป็นไปได้ เพราะเสน่ห์เนี่ยมันล้นหลามมันล้นเหลือออกมา ทำให้เกิดปัญหามือที่สาม ถ้าจิตใจไม่หนักแน่นพอนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะคุยด้วยนะคะ สานสัมพันธ์หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอาจจะลองคุยลองคบหรืออาจจะลองเล่นๆก็ได้นะ อันนี้สมัยก็ไม่ทราบนะ แต่มันก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องนี้ในความสัมพันธ์เข้ามาได้นะคะ เพราะดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหู สองดาวนี้เป็นดาวแห่งความลุ่มหลงความมัวเมา คุณจะหลงเชื่อคำพูดของคนได้ง่ายมากขึ้นนะ สมมุตินะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนโสด แต่คุณน่ะ เอ่อ เขาเรียกว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยมาจีบคุณนะคะ สมมุติว่าคุณเป็นคนโสดนะ แล้วคนที่เขามีคู่อยู่แล้วเขามาจีบคุณ แล้วคนที่เขามีคู่นั้นน่ะ เขาก็ประดิษฐ์ถ้อยคำบอกว่าเขากำลังจะเลิกกับแฟนแล้วนะ เขามีปัญหากัน เขาห่างกันมาสักพักแล้ว แม้ว่ายังไม่ได้เลิกกันชัดเจนจริงจัง แต่เขาก็อยู่ในสถานะที่ห่างกันแล้ว คำพูดเหล่านี้แหละมาทำให้คุณเชื่อ แล้วตัวคุณอาจจะกลายเป็นมือที่สาม โดยที่คุณไปหลงเชื่อคำพูดเหล่านี้นะคะ มันเป็นช่วงจังหวะที่เราจะเชื่อคนง่ายมากขึ้นนะ ถ้าอธิบายง่ายๆเลยนะ ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหู เราจะถูกหลอกง่าย เราจะถูกชักจูงได้ง่ายมากขึ้น เราจะหลงคารม หลงเชื่อคำหลอกลวงได้ง่ายมากขึ้น หรือถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่สามนะคะ ใครที่มีคู่มีแฟนก็จะเป็นช่วงที่ตัวติดแฟนมากขึ้น มีความหึง มีความหึงหวงแฟนมากขึ้น หรือแฟนจะติดเรามากขึ้น แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ และดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นดาวตัวแทนในเรื่องของเงินทองด้วย เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของเงินสดด้วยนะคะ โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหู ซึ่งเป็นบ้านเรือนของมายา ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะถูกหลอก เอ่อ ถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์ ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นในลักษณะของการถูกเอารัดเอาเปรียบนะ มีคนมาชักชวนให้คุณไปร่วมหุ้นไปลงทุนนะ ใช้เงินหลักพันได้กำไรหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะดูโอเวอร์เปอร์เซ็นต์เยอะนะ ได้กำไรเยอะนะ ทำมาแล้วดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วเกิดความโลภได้ง่ายในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวของเปลือกนอกอยู่แล้ว เป็นดาวของกิเลสตัณหาอยู่แล้ว โคจรมาทับตัวอีก มันทำให้ความโลภของคุณยิ่งแต่เพิ่มทวีคูณนะคะ ใครเอาผลประโยชน์มาเสนอ ใครเอาผลกำไรเอาดอกเบี้ยมาเสนอ คุณก็สนใจไปร่วมหุ้นสุดท้ายถูกหลอกถูกโกง อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ สิ่งที่สมัยอยากจะเตือนกันนั่นก็คือเรื่องเหล่านี้นั่นเองนะ แต่ถ้าเรามองในแง่มุมที่ดีเนี่ย เรื่องราวดีๆมันมีมากกว่าค่ะ คุณไม่ต้องกังวลไปนะคะ เรื่องราวดีๆมีมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ งานทางไกลนะคะก่อเกิดผลประโยชน์ที่ดีงานออนไลน์นะคะมีเกณฑ์ที่จะรุ่งเรืองและดังมากยิ่งขึ้นการเงินการทองก็มีเกณฑ์ที่ดีแต่ว่าคำว่าการเงินดีมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ถูกหลอกถูกโกงถูกไหมเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีค่ะอีกดาวดวงหนึ่งที่ทำการโคจรโยกย้ายพร้อมดาวพระศุกร์นั่นก็คือดาวพระเกตุค่ะดาวพระเกตุจะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระเกตุก็โคจรมาอยู่ในราศีตุลมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์นะคะในช่วงนี้เป็นเกณฑ์ที่คุณจะต้องทำบุญให้มากขึ้นนะคะฝึกจิตฝึกใจฝึกสมาธิจะดีที่สุดความคิดคุณมันค่อนข้างฟุ้งซ่านความคิดคุณมันค่อนข้างที่จะคิดไปไกลนะคะยังเรื่องราวใดๆเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นคุณก็วาดฝันคุณก็คิดไปก่อนว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยเป็นอย่างนี้แน่เลยนะคือการคิดไปไกลมันเป็นไปได้ทั้งด้านบวกและด้านลบถ้าคนคิดไปไกลแล้วคิดไปในแง่ลบนะคะมันก็จะทำให้จิตใจเราหดหู่เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเหมาะมากที่จะฝึกจิตฝึกใจฝึกสมาธิเข้าใกล้ศาสนาเข้าใกล้ธรรมะนะคะรวมถึงท่านใดนะคะที่รู้สึกมีปัญหามีความเครียดๆต่างๆนานาแก้ปัญหาง่ายๆด้วยการเดินทางเป็นการแก้เคล็ดอย่างหนึ่งนะสมมติว่าคุณอยู่ในสถานที่ทำงานแล้วเจอกับสถานการณ์ที่มันอึดอัดหรือเอ่อมีปัญหามีความทะเลาะมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือแม้แต่คนในครอบครัวก็ตามออกไปพักผ่อนไปเดินทางสักวันสองวันนะคะไปต่างจังหวัดสักวันสองวันเดี๋ยวกลับมาจะดีขึ้นมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะแต่ว่าในเรื่องของการแข่งขันนะคะในเรื่องของโอกาสที่ดีมันก็มีเข้ามานะการแข่งขันมีเกณฑ์ชนะมีเกณฑ์สำเร็จนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะแล้วก็โอกาสต่างๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ก็ยังมีมุมที่ดีอยู่เช่นเดียวกันค่ะเพียงแต่จะต้องระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่จับผิดหน่อยนะในช่วงนี้อาจจะถูกเพ่งเล็งอาจจะถูกจับผิดอย่าทำอะไรนอกกฎนอกกรอบแล้วกันค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ